โอ้ยใครมาขับรถ แมคโครผมเนี่ย จอดไว้ดีๆแหมดูอ่ะดู เอา เอาเอาเอา เอา เอ๊ะหน่อใครมือบอลยังเลยฮะ ดูหน่อยดิ
เบอร์ใหม่ครับ
ฮะ
เบอร์ใหม่
เอาพี่มิมมาเนี่ย ให้ครับ
นี่ครับมาใหม่
โอ้ ดูดูดูจับ control ก็รู้แล้วอะไรอย่างนั้นน่ะ จับนี้ก็ให้จับตรงนี้ โอ้โหดูครับนี่ครับใช้แค่สองนิ้วดูดู control เบาไม่เบาดูครับ
พอมันจับหลายมือแล้วมันแย้งกันไง
โอ้
เออเนี่ย
ยา
ได้เนาะ
โอ้แน่นอนแน่นอนแน่นอน ระดับฝีมือนะเนี่ย
เฮ้ยเริ่มเริ่มเริ่มได้แล้วไหม
เป็นยังไง
เริ่มเข้าเลย
เริ่มเข้าแล้วเปล่า เปลี่ยนจากอาชีพช่างมาเป็นคนขับแมคโครไหม
หน้าตาให้กันเลยเหรอ
อ่า หน้าตาให้อยู่ แต่ว่า ถ้าพี่มาขับมาผมว่าเอวรถผมนี่ หลุดแน่นอนแหละดูอ่ะ โอ้ยสลักก็ทำใหม่ทำไมขับให้มันดังได้นะ เอาเอา โอ้ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ลงมาลงมา เดี๋ยวจะไปตักลูกรังแล้ว
โอ้กำลังมัน
เออเปลืองน้ำมัน วู้ เอาเอาเอา เสียงเครื่องนิ่มดีเนาะ
นิ่ม
ถ่ายน้ำมันเครื่องใหม่แล้ว
เสียงนิ่ม
ไม่มีควันเลยเนาะ ยอดเลยครับเนี่ย
ไปดิแต่งลูกรัง
เดี๋ยวผมเริ่มตัดลูกรังก่อน บอยรอครับ เฮ้ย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  ลูกรังหกเที่ยวครับ เสียบอยไปจอดรอแล้ว พี่เก่งไม่อยู่นี่ ประมาณกี่อาทิตย์แล้วฮะ ถึงอาทิตย์หรือยัง ผมว่าน่าจะถึงแล้วนะ ผมว่าน่าจะถึงอาทิตย์แล้วแหละพี่เก่งมาอยู่นี่นะ แป๊บเดียวครับเที่ยงอีกแล้วครับโอ้เวลาเดินเร็วมากเลยตายสิ แป๊บเดียวแป๊บเดียวเที่ยง อ้าววัยรุ่น <laughs> รอดไม่รอดบอย มาดูครับมาดูเสียบอยรอดไม่รอดนะครับรอบนี้ ผมให้ถอยมาทางนี้ครับ ยี่ให้ถอยมาทางนี้ อ๋อ อ๋อ ถอยมาทางนี้ครับ ไป เอ้ย รอดมารอดรอดมารอดเย็บ โอ้ โอ้ไปได้เสยไปได้เสย สบายสบายครับ นึกว่าจะจมไม่จมเลยไหม เที่ยวที่สองครับ เหลืออีกสี่เที่ยว เดี๋ยวโกยลูกรังก่อน ต้องโกยมากองฝั่งนี้ครับให้รถถอยมาฝั่งเดียว โอ้ย
นอก
กินข้าวก่อนครับ
ไทย
มาแล้วผัดไทยมาแล้ว
ลาว ห่อสี่ห่อ
เวลาเดินเร็วมากเลย
ใส่รถคันไหนเนี่ย
ใช้แมคโคร
สีแดงเหรอ
ครับ ตรงนั้น ไปไหน กลับบ้าน มาเด้อครับพี่น้องกินข้าวน้ำกันครับ เฮ้ยไม่ใช่กินผัดไทยน้ำกัน ไม่ใช่กินข้าวกินผัดไทย อู้แดดร้อนมากเลยครับ แดดเปรี้ยงเลยอะ เปรี้ยงเปรี้ยงเลย นี่ อู้แตกไหม โอ้ โอ้ยไม่รอดบ่ฮะ ตามมารอดนะ ไม่รอดนะ ยางใหม่ครับเส้นละสองพันแปดนี่ ดีสโตน ร้อนมากเลย เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ